สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ทำการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ และก็จะยึดที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถเช็คจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะและในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะพูดถึงข้อควรระมัดระวังของแต่ละลัคนาราศีในช่วงระยะนับจากนี้ไปจนถึงช่วงวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งใหม่ สิ่งที่จะเกื้อกูลดวงชะตา พร้อมกับสิ่งที่จะเป็นปัญหา เนื่องจากดาวถึง 5 ดวง ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าการที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภในครั้งนี้ ดวงชะตาของคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน และก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับผลดีในหลายๆเรื่องราวค่ะแต่ในขณะที่เกิดเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนั้น ก็มักจะมีอีกมุมหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของแต่ละลัคนาราศีได้เช่นกัน ซึ่งทางหลักโหราศาสตร์ก็จะกล่าวได้ว่าเป็นด้านมืดของดวงดาว ที่แต่ละลัคนาราศีควรจะพึงรู้ไว้ เนื่องจากดาวมฤตยูเองก็ไม่ได้จะเป็นมิตรกับกลุ่มดาวที่โคจรมาร่วมอยู่ด้วยดังนั้นก็จะมีเรื่องราวที่แต่ละลัคนาราศีจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ อย่าพยายามให้เกิดขึ้นในช่วงจากนี้ไปจนถึง 10 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ และจะเป็นเรื่องราวใดบ้างนั้น ขอเชิญรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวมฤตยู ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ และดาวพระพุธ ต่างก็มุ่งโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มาสถิตอยู่ที่เรือนชะตาเกิดของคุณ ทับเนื้อทับตัวคุณก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เรียนรู้สิ่งใหม่ มีโอกาสที่ดีทางด้านการงาน มีโอกาสที่ดีทางด้านการเงิน รวมไปถึงจะเป็นช่วงที่บุญนั้นเข้ามาเกื้อกูลส่งเสริมผลักดันดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากมีดาวบุญดาวใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสบดีเข้ามาทับลัคนาราศีเกิด แต่ก็อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่า ในขณะที่เกิดเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนั้น ก็มักจะมีอีกมุมหนึ่ง มีอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นผลกระทบที่มาจากการรวมตัวของดาวหลายดวง ซึ่งถือว่าเป็นด้านมืดของดวงดาว ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภควรจะพึงรู้เอาไว้ เพราะดาวมฤตยูก็ไม่ได้จะเป็นมิตร และไม่ได้จะเอื้อผลประโยชน์ดีๆต่อชาวลัคนาราศีพฤษภเสมอไปค่ะ ดังนั้นมันจะมี3เรื่องราวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพฤษภได้ในช่วงนี้ ไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ ซึ่ง3เรื่องราวก็มีดังต่อไปนี้ เรื่องแรกนะคะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภระมัดระวังการทะเลาะ การผิดใจกับคนรอบข้าง หรือผิดใจกับคนในครอบครัว คู่รัก คนรัก ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหาย ความวู่วาม ความใจร้อนของคุณจะมีมากเป็นพิเศษ ในระยะที่ดาวหลายดวงโคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิด ทำให้คุณคิด อ่านหรือตัดสินใจในแง่มุมต่างๆ อย่างรวดเร็วค่ะ บางทีปัญหาที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เริ่มมาจากตัวคุณ แต่เป็นคนรอบข้างที่นำเอาปัญหาเข้ามา และบางครั้งชาวลัคนาราศีพฤษภก็พยายามควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ สงบปากสงบคำแล้ว แต่ก็ไม่วายที่จะต้องมีเรื่องทะเลาะกันรุนแรงกับคนอื่นได้ ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ระมัดระวังอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ ปัญหาที่มันเล็กก็มีโอกาสที่จะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โต ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนมีปัญหากับคนที่ทำงาน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานหรือลูกน้องบริวาร อาจจะเป็นในแง่มุมของสงครามเย็นอย่างเช่น การแข่งขัน เรื่องผลประโยชน์ การดูเชิงซึ่งกันและกัน ซึ่งบางครั้งมันจะส่งผลต่อความอึดอัดในการทำงาน สร้างบรรยากาศไม่ดีในการทำงาน ต่อตัวคุณได้ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภต้องใช้สติใช้ความระมัดระวังและรอบคอบให้มาก พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง หากคุณประชุมหรือเจรจากับใคร แล้วมีแนวโน้มว่าความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน ก็ขอให้คุณรีบถอยตัวออกมา หลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะหรือการเบาะแว้งขึ้นได้ค่ะ ประการที่2ประการต่อมาเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภควรจะต้องพึงระมัดระวัง อย่าพยายามให้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ในระยะนี้ไปจนถึงช่วงวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยป่วยไข้ เนื่องจากดาวมฤตยูที่โคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีอาการกำเริบหรือมีปัญหาเก่าๆทางสุขภาพที่เคยเกิดขึ้นได้กลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งในช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนการทานอาหารและการออกกำลังกายค่ะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณก็อาจจะเป็นสุขภาพของคนใกล้ตัวนะคะคนรักคู่รักพ่อแม่ลูกหลานบริวารก็ต้องพยายามดูแลกันให้ดีๆค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าไม่ใช่ในแง่มุมของสุขภาพก็อาจจะเป็นลักษณะของการบาดเจ็บจากสัตว์เลี้ยงแมลงมีพิษหรือสัตว์เลื้อยคลานที่เข้ามายังบ้านเรือนอาคารสถานที่ของคุณและบางคนต้องเดินทางเป็นประจำสมัยก็ฝากเตือนไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนอาจจะมีเกณฑ์บาดเจ็บเลือดตกยางออกได้ค่ะและนอกจากอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็ยังหมายถึงอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงานการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆด้วยนะคะ หรือไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณเกี่ยวข้องกับการเยี่ยมผู้ป่วยหรือต้องดูแลผู้ป่วยในบ้านอาจจะมีเกณฑ์การไปเยี่ยมใครบางคนที่โรงพยาบาลหรือต้องดูแลใครบางคนที่บ้านคอยปฐมพยาบาลคอยปรนนิบัติดูแลค่ะซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นต่อตัวคุณโดยตรงก็อาจจะเป็นลักษณะทางอ้อมก็ได้และฝากไว้สักนิดหนึ่งนะคะหากใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วช่วงนี้ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์และหมอให้ดีหากมีการนัดหมายก็ควรที่จะไปให้ตรงตามนัดค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนไม่อยากจะเดินทางไปพบหมอพบแพทย์เมื่อมีการนัดก็ไม่ไปอาจจะส่งผลเสียบางอย่างตามมานะคะ รวมไปถึงชาวพฤษภท่านที่ต้องไปทำงานในสถานที่ที่มีความอึดอัดหรือสถานที่ที่มีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโรคคุณจะต้องพยายามดูแลในเรื่องของความสะอาดใส่แมสล้างมือประจำเพื่อป้องกันโรคร้ายต่างๆที่จะตามมาค่ะ และประการที่ 3 ที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นต่อตัวคุณในระยะจากนี้ไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 นั่นก็คือเรื่องของความไม่เกรงอกไม่เกรงใจเรื่องของความไม่เคารพกันการทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาอาจจะมีลูกน้องบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ มีพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อคุณหรือทำอะไรที่มันไม่น่ารักออกมาต่อคุณเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีพฤติกรรมที่ส่อเสียดพฤติกรรมที่ก้าวร้าวต่อคุณส่งผลทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาค่ะไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของการทะเลาะการเอารัดเอาเปรียบการชิงดีชิงเด่นหรือการประชดประชันซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องใจเย็นให้มากในเรื่องราวเหล่านี้นะคะซึ่งโดยมากแล้วก็มักจะเป็นความเดือดร้อนของคนอื่นที่เข้ามากระทบต่อตัวคุณค่ะ หากเป็นความสัมพันธ์ของคุณกับคนใกล้ตัวอย่างเช่นเพื่อนบ้าน อาจจะมีการรุกล้ำเขตแดน เช่น มีเกณฑ์จอดรถขวางหน้าบ้าน หรือทำอะไรข้ามล้ำมายังดินมายังเขตแดนของคุณ เป็นการทำอะไรที่ไม่เคารพกัน ไม่เกรงอกไม่เกรงใจกัน หรืออาจจะมีเกณฑ์การเปิดเพลงเสียงดัง หรืออาจจะทำความรำคาญต่างๆ ต่อชาวลัคนาราศีพฤษภก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้หากคุณใจเย็นไม่มากพอ ก็มีโอกาสที่จะถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลและเป็นคดีความ หรือจะนำไปสู่ความรุนแรง อย่างเช่นการลงไม้ลงมือก็เป็นไปได้ ดังนั้นก็อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ด้วยค่ะ ช่วงนี้มันจะมีคนที่ประพฤติปฏิบัติต่อตัวคุณไม่ดี ไม่เคารพ หรือทำอะไรข้ามหน้าข้ามตา ไม่เกรงอกไม่เกรงใจอย่างที่สมัยได้บอกไป ตัวคุณจะต้องรู้จักการวางเนื้อวางตัวตั้งสติให้ดีนะคะ หากเกิดปัญหาเหล่านี้เข้ามาแล้ว คุณจะต้องรู้ว่าคุณแก้ไขอย่างไรและรับมืออย่างไรจึงจะเกิดผลมากกว่าโทษค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็น3เรื่องราวที่สมัยอยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ ต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ดี และพยายามระมัดระวังอย่าให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ถ้าหากเกิดขึ้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถแก้ไขปัญหา สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และอยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ จากการโคจรของดาวทั้ง5ดวง ที่เข้ามาสถิตที่ราศีพฤษภมาเป็นแรงกระตุ้น มาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดี และสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ